สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายทองมาจะพาไปเมืองอากาศดีๆนะคะ อันนี้คือแปลงข้าวโพดมันกำลังปลูกกำลังขึ้นนะคะ ในมื้อที่มีแดดออกนะคะ อันนี้ออกไปข้างนอกบ้านนะคะ บรรยากาศสวยค่ะ ช่วงนี้ ทางการเพิ่นอนุญาตให้ไปเดินทางออกนอกบ้านได้หลายกิโลนะคะบ่จำกัดนะคะ แต่จำกัดเวลา เวลาเข้าบ้านก็คือหนึ่งทุ่มนะคะ ออกจากบ้านได้อีกมื้อถัดไปก็คือหกโมงเช้านะคะ มาพาพี่น้องมาเมืองงัวพันธุ์ชาโฮเล่เด้อค่ะมื้อนี้ คอกนี้มีแต่ชาโฮเล่ เป็นงัวแม่ลูกอ่อนค่ะ งัวสายพันธุ์นี้นะคะ จะ ตัวใหญ่ น้ำหนักประมาณสองตันหรือถึงสองตันครึ่งนะคะ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย กิโลกรัมนะคะ ต่อตัว เป็นงัวสายพันธุ์ของฝรั่งเศสนะคะ อันนี้ถ่ายมาให้พี่น้องในเมืองนะคะ ความสวยความงามความน่ารักของเขา ขอให้ทุกคนทุกท่านที่รับชม มีแต่ความสุขนะคะ นี่แหละค่ะงัวน้อยเพิ่น น่าฮักน่าฮัก งัวแม่ลูกอ่อน มาถ่ายรูปล่ะค่ะนี่ ฝากเพื่อนๆและผู้ชมทุกท่านนะคะ ช่วยกดติดตามให้กำลังใจช่อง Khun mae thongma paplern ด้วยนะคะ จะได้รับชมความหลากหลายนะคะ มีทั่วไปนะคะ ทั้งมีสาระทั้งบ่มีสาระ นี่ค่ะ กับบรรยากาศดีๆนะคะ หญ้าก็งาม เบิ่งลูกงัวน้อยเพิ่นนะคะ อันนี้มีตัวพ่อพันธุ์อยู่ ตัวหนึ่งนะคะ ตัวอย่างใหญ่เลย ก็สิประมาณถึง เกือบสามตันมั้งคะพ่อพันธุ์เนี่ย สะออนงัวงามเพิ่น นี่ค่ะตัวพ่อพันธุ์เลินออกมาแล้วค่ะนี่ ออกสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ถ้าบ่ถึงสามตันก็ยังน้อยนะคะ เอาวิดีโอนี้ ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อค่ะขอให้ผู้ชมทุกท่าน มีความสุขนะคะเจอกันคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ